เฮียโอหิววันนี้เราจะพามาทำไก่ป๊อปซอสมะนาวนะครับวิธีการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการทำไก่ป๊อปซอสมะนาวนะครับเริ่มที่น่องไก่อกไก่หรือว่าชิ้นส่วนของไก่ที่มีเนื้อครับได้หมดแป้งทอดกรอบครับน้ำเกลือพริกไทยนมข้นหวานครับซอสมายองเนสมะนาวครับแล้วก็ไข่ไก่เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันครับว่าเริ่มต้นทำกันยังไงไปเลยครับเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเรามาหมักไก่กันก่อนนี่ครับนำเนื้อไก่มาล้างให้สะอาดนะครับเลาะกระดูกออกแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆครับชิ้นประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวชุบแป้งทอดจะได้ไก่ป๊อปขนาดไซส์ประมาณที่เราสั่งซื้อกันนะครับ เมื่อเราได้ไก่มาเป็นชิ้นๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหมักไก่กันแล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้ในตู้เย็นเริ่มจากใส่เกลือครับพริกไทยครับเราใส่เกลือพริกไทยลงไปแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวเราจะหมักเป็นเวลาสัก15นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาทอดกันระหว่างรอไก่ระหว่างรอหมักไก่นะครับเดี๋ยวเราไปทำซอสมะนาวกันไปครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำซอสมะนาวกันนะครับส่วนผสมก็จะมีตัวมายองเนสนะครับนมข้นหวานมะนาวนี่ตามใจชอบเลยนะครับใครชอบกินเปรี้ยวกินไม่เปรี้ยวยังไงปรับกันได้ครับส่วนนมข้นหวานนะครับใครชอบกินหวานหรือปรับรสชาติให้กลมกล่อมกว่านี้นะครับก็สามารถผสมปรับแต่งแล้วแต่คนชอบได้ครับมาเรามาเริ่มทำกัน นี่นะครับการทำซอสมะนาวนะครับแล้วก็มีมายองเนสมะนาวครับก็บีบลงไปใครชอบกินเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะครับก็แล้วแต่แล้วก็บีบ เยอะบีบน้อยตามใจชอบเลยนะครับ ตัวซอสไม่มีสูตรตายตัวนะครับก็แล้วแต่คนชอบรสชาติไหนครับ ต่อไปก็เป็นตัว นมข้นหวานครับใส่ลงไปเลย ก็คนให้เข้ากันครับ ทีเมื่อเนียนแล้วนะครับเราก็ ลองชิมดูครับว่ารสชาติได้หรือไม่ครับแล้วก็เติมใครชอบกินเปรี้ยวกินหวานนะครับก็เพิ่มเติมได้ครับ ตามใจชอบนี่ครับข้นแล้วนะครับนี่ใช้ได้ เดี๋ยวเราไปทอดไก่กันครับเดี๋ยวเรามาใส่ชุบแป้งเตรียมทอดกันนะครับตอนนี้เราก็ตอกไข่ลงไปก่อนครับ ถ้าไก่แค่1น่องครับแค่ฟองเดียวก็พอแล้วก็ขยำไข่ให้ทั่วครับแล้วก็ใส่แป้งลงไป ก็คนให้ทั่วครับ ให้เราเติมน้ำลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อแป้งเนียนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวตั้งกระทะทอดกันครับ ไป ก่อนอื่นนะครับ เราก็เตรียมตัวเปิดแก๊สเปิดเตานะครับรอให้น้ำมันร้อนครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาทอดกัน นี่นะครับน้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเอาไก่ใส่ลงไปทอดกัน อันนี้น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับต้องรออีกแป๊บหนึ่ง ชิ้นแรกคือการเทสน้ำมันนะครับว่าร้อนหรือไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราพอมันเริ่มฟู่ๆแล้วเดี๋ยวเราใส่ลงไปครับ อันนี้ต้องค่อยๆใส่ทีละชิ้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตัวไก่ป๊อปมันจะไปติดกันนะครับ ถ้าใส่ลงไปพร้อมกันมันก็จะติดกันเป็นก้อนนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่ทีละชิ้นครับ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็รอจน ไก่ป๊อปของเรานะครับเหลืองทองนะครับ นี่นะครับหน้าตาสวยงามนะครับ เริ่มฟูขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะครับ ทอดไปเรื่อยๆสักประมาณ5นาทีแล้วเราค่อยเปลี่ยนเป็นไฟแรงสักครู่หนึ่งครับตัวไก่ป๊อปมันก็จะสีจะเปลี่ยนสีอย่างรวดเร็วนะครับ นี่นะครับเริ่มเหลืองทองแล้วอีกสักครู่นึงก็เอาขึ้นได้ครับ ตัวไก่ทอดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกัน ไปครับ
อยากกินหนังไก่
เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวไก่ป๊อปซอสมะนาวเดี๋ยวเราไปชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปชิมกันครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ จุ่มซอส นี่นะครับ อร่อยมากเลยครับสำหรับท่านใดที่เบื่อซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกแล้วนะครับเราก็มาทำซอสกินเองได้นะครับซอสมะเขือเทศเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนอย่างอื่นนะครับนี่ครับเราก็มาทำเป็นซอสมะนาวซอสส้มนะครับเดี๋ยวสูตรต่อไปเราจะมาทำซอสอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ระหว่างนี้เราไปชิมกันก่อนดีกว่าครับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับจากเพจไทมอน ชิมกันเลยครับ
โอ้กินแล้วต้องกินอีก อื้อหือ ร้อน <laughs>
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้แขกรับเชิญชิมนะครับนี่มาเลยครับ นี่ ไก่ป๊อปซอสมะนาวครับเอามาให้ป๊าป๊าชิมครับ หันทางนี้ เป็นไงบ้างครับ อร่อยเลิศครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับไก่ป๊อปซอสมะนาวสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ลองทำแล้วนะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ